กลมกล่อมกำลังดีไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ
ทำออกมาแล้วสวยมาก
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำให้ดูแบบ2อย่างนะครับ แบบแรกที่แบบสไลด์บางๆทั่วไปนะครับ อีกแบบนึงก็คือหนาขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะยกแม่พิมพ์ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ
อู้ ดูสวยงาม
พออีกด้านเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็จะพลิกมาเป็นแนวตั้งนะครับ สูตรอร่อยจากยอดขายวันละ 800 ชิ้น แซนด์วิชย่างจุ่มนม มีความอร่อยกว่าแซนด์วิชย่างทั่วไป เพราะจะกรอบนอกนุ่มในและหอมกว่า ยิ่งกัดเข้าไปข้างใน ยิ่งหอม อร่อยล้ำลึกในทุกๆคำทำให้ลูกค้าติดใจ ย้อนกลับมาซื้ออย่างไม่ขาดสาย ใครอยากมีอาชีพเสริมต้องดูให้จบเลยครับ เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีดังนี้ครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของตัวนมที่เอาไว้จุ่มย่างนะครับ นมข้นจืด น้ำเปล่า ไข่ไก่ เนยจืด ผงปรุงรส รสหมูครับ แล้วก็ผงชูรสครับ แต่สำหรับตัวผงชูรสนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของไส้นะครับ ซึ่งสำหรับตัวไส้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยครับ ว่าจะทำเป็นไส้อะไรนะครับ ซึ่งไส้ที่เราจะทำให้ดูในวันนี้นะครับ ก็จะมี3ไส้ได้แก่ ปูอัดแฮม แล้วก็ผักโขมชีสครับ และเครื่องปรุงลับนะครับที่สำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้เมนูของเรามีความอร่อย และก็ปรุงได้ง่ายนะครับ นั่นก็คือ QPFS Bakery Mayonnaise นะครับ ซึ่งมายองเนสตัวนี้นะครับ มีรสชาติเค็มๆ มันๆ เปรี้ยวเล็กน้อย แต่ได้รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากเลยครับ โดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มให้วุ่นวายเลยครับ ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยครับส่วนผสมตัวต่อไปก็คือขนมปังครับ แบบสไลด์แผ่นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำให้ดูแบบ2อย่างนะครับ แบบแรกที่แบบสไลด์บางๆทั่วไปนะครับ อีกแบบนึงก็คือหนาขึ้นมาหน่อยครับ
ซึ่งตัวที่หนาขึ้นมาหน่อยเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันจะค่อนข้างอยู่ทรงมากกว่านะคะ เวลาที่เอาไปทำเป็นแผ่นแล้ว แต่ว่าความนุ่มเนี่ยแบบแผ่นเล็กก็จะนุ่มกว่านะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทั้ง2แบบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปตัดสินใจกันเอาเองนะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันค่ะ
มาเริ่มจากการทำนมจุ่มกันก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานำนมข้นจืดมาเทใส่ถ้วยผสมครับ น้ำเปล่าครับ ผงปรุงรสนะครับ เนยจืดครับ เนยจืดตัวนี้จะเป็นเนยที่อยู่อุณหภูมิห้องนะครับ ผงชูรสถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ไข่กันครับ ตอกไข่ใส่ในนมผสมได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนครับเตรียมไส้ผักโขมโดยการตัดเอาแต่ใบออกมานะครับ ทีนี้เราก็จะมาลวกผักโขมกันเลยครับ ใส่เกลือลงไปในน้ำต้มนิดนึงนะครับ พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่ผักโขมลงไปเลยนะครับ แล้วก็เกลือที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะช่วยให้ผักของเรานะครับ เวลาที่เราลวกขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผักจะยังคงสีเขียวสวยน่ารับประทานครับ ลวกให้สุกประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้นะครับ มาผัดผักโขมกันเลยนะครับ เริ่มจากใส่เนยจืด คนให้เนยจืดละลายเคลือบกระทะแล้วใส่ผักโขมตามลงไป ผัดให้เนยคลุกเคล้าให้ทั่วผักโขมเลยนะครับ ผัดไปจนกว่าผักโขมจะสลดนะครับ เติมน้ำได้เล็กน้อยเพื่อให้ผักโขมเปื่อยดีครับ พอผักโขมเย็นตัวลงแล้วนะครับ เราก็จะมาสับผักโขมให้เป็นชิ้นเล็กๆกันนะครับ ชิ้นประมาณนี้พอนะครับ เสร็จแล้วก็มาผัดกันเลยนะครับ ให้เราใส่นมสดหรือวิปครีมลงไปนะครับ อันนี้เราใช้เป็นนมสดแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความเข้มข้นมากๆก็สามารถใช้วิปครีมได้ครับ ตามด้วยชีสนะครับ ชีสให้ซื้อแบบเป็นกิโลจะราคาประหยัดกว่านะครับ พอชีสละลายดีแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ
ดูยืดยืดน่ารับประทานมากเลยค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาหั่นแฮมให้เป็นลูกเต๋ากันนะครับ ให้ชิ้นเล็กประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาแฮมมาลวกกันได้เลยนะครับ
จริงๆจะบอกว่าแฮมเนี่ยมันสุกอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอามาลวกให้มันสุกก็ได้นะ แต่ว่าการที่เราเอามาลวกเนี่ยเพื่อที่จะละลายเมือกคราบต่างๆที่เกาะอยู่รอบๆเนื้อแฮมให้ออกไปให้หมดนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเอาแฮมไปใส่ในแซนด์วิชเนี่ยตัวแซนด์วิชจะได้ไม่บูดง่ายนั่นเองค่ะ เป็นการฆ่าเชื้อแฮมอีกรอบหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
ในส่วนของไส้ปูอัดนะครับ เราจะนำปูอัดมายีให้เป็นเส้นๆนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ปูอัดแบบเบนโตะนะครับ ยีให้ได้ประมาณนี้แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนครับ ทีนี้เรามาทำไส้แฮมกันเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วตัวไส้แฮมเนี่ยเราจะต้องปรุงอะไรหลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าผมทดลองมาแล้วนะครับ โดยที่เราใช้ QPFS Bakery Mayonnaise นะครับนำไปผสมกับตัวแฮม แค่นี้เราก็จะได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับ QPFS Bakery Mayonnaise นะครับ ก็จะให้รสชาติที่เค็มๆมันๆ เปรี้ยวเล็กน้อยกลมกล่อมกำลังดีเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ ซึ่งไส้ปูอัดเราก็จะปรุงรสชาติด้วย QPFS Bakery Mayonnaise เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เพราะว่ามายองเนสของ QP มีรสชาติที่เข้มข้นอยู่แล้วครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ ในส่วนของผักโขมเราก็ปรุงเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเราไม่ใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะกลบรสชาติของชีสหมดนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ไส้กันเลยนะครับ ให้เรานำไส้ที่เราปรุงไว้นะครับ มาใส่เป็นไส้แซนด์วิชได้เลยครับ พยายามเน้นไส้ไว้ตรงกลางนะครับ เพราะว่าเวลาเราผ่าออกมาเนี่ยไส้มันจะได้ดูเยอะๆครับ เสร็จแล้วก็นำขนมปังอีกฝั่งหนึ่งมาประกบได้เลยครับ ใช้มีดแบ่งขนมปังสองฝั่งให้เท่าๆกันได้เลยครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ
ดูเหมือนไส้ล้นๆเลยนะคะ ทั้งๆที่จริงๆเราใส่ไส้ไปไม่เยอะเลยเนาะ
ต่อไปจะเป็นไส้ปูอัดนะครับ นำไส้ที่ปรุงไว้มาใส่ขนมปังอย่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็นำขนมปังมาประกบไว้อีกทีหนึ่งครับ ถ้าอยากจะให้มั่นใจว่าเราตัดสองฝั่งได้เท่ากันนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นพิมพ์ตัดแซนด์วิชแบบนี้นะครับ แล้วก็นำขนมปังใส่ลงไปครับ แล้วเราก็ตัดแซนด์วิชได้เลยครับ พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะยกแม่พิมพ์ออกมาอย่างนี้นะครับนี่
โอ้สะดวกมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ นี่ครับ
อู้ ดูสวยงาม
ต่อไปก็จะเป็นไส้ผักโขมชีสนะครับ ตักไส้ออกมาครับ วางไว้ตรงกลางแซนด์วิชนะครับ ประกบติดเข้าไปครับ จัดเรียงให้สวยๆนะครับ มีดที่ใช้ตัดควรเป็นมีดบางๆคมๆนะครับ ใช้วิธีเลื่อยเหมือนเลื่อยไม้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ
โอ้ แบบทำออกมาแล้วสวยมาก
ต่อไปจะทำอันใหญ่ให้ดูนะครับ แต่ว่าสังเกตดูนะครับว่าแผ่นจะใหญ่กว่าขนมปังยี่ห้อยอดนิยมในตลาดนะครับ
ซึ่งมันก็จะเข้าพิมพ์ที่ใช้ตัดแซนด์วิชอันเมื่อกี้ไม่ได้นะคะ ต้องเบิกเขียงนะคะ
เรามาทำไส้กันเลยครับ
อันนี้จะเป็นขนมปังอันใหญ่นะคะ
ประกบแล้วก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเวลาตัดเราห้ามกดนะครับ เราใช้วิธีการเลื่อยเอาครับ ค่อยๆเฉือนลงไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชอันใหญ่ครับ
อู้
เดี๋ยวจะเทียบให้ดูเลยครับระหว่างขนมปังอันเล็กกับขนมปังอันใหญ่นะครับ
จะบอกว่าราคามันเท่ากันด้วยนะ
ถูกกว่า
อันใหญ่ถูกกว่าด้วย
ใช่ครับ
ก็คือราคาพอๆกันแล้วกัน
อ่าฮะ
แต่ว่าดูลักษณะชิ้นเห็นไหมคะเนี่ย
ความหนาของขนมปังเนี่ย
ต่างเลยไม่แล้วความใหญ่ด้วยนะ
อือฮึ
ก็อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วละกันนะคะ ว่าจะชอบแบบไหนเนาะถ้าเกิดว่าเป็นอันใหญ่เนี่ยข้อเสียก็คือมันใช้พิมพ์ตัดไม่ได้นะคะ ต้องใช้มือเท่านั้นก็ต้องฝึกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันเรียบสวยแบบนี้ค่ะ
พอเตรียมไส้แซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจัดเก็บกันแบบนี้นะครับหากล่องลักษณะแบนๆแบบนี้นะครับมาใช้ในการเก็บแซนด์วิชครับ
นี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ คือมันจะสูงไม่มากนะ มันจะทำให้แบบมันทับเทินกันไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะยังคงรูปสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวพลิกให้ดูอีกด้านนะ ด้านนั้นจะเป็นปูอัดนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นผักโขม เห็นไหม จะเห็นเลยนะคะว่ามันจะเรียงกันอยู่อย่างสวยงามเลยเนาะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ย่างนะคะ ก็สามารถจะเก็บเอาไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะ
เก็บแล้วก็ไปวางในห้องที่เย็นนะครับแล้วค่อยไปย่างที่ตลาดตอนเช้าก็ได้ครับหรือว่ามีอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือเราจะจุ่มนมแล้วก็ย่างให้สุกไปแค่ประมาณ 50% ก่อนครับและค่อยไปย่างเพิ่มเติมจนสุก 100% ที่ตลาดอีกทีนึงครับเริ่มจากเราจะทาเนยที่เตากันก่อนเลยนะครับเราจะใช้ไฟกลางนะครับกลางค่อนอ่อนนะครับตั้งให้เตาร้อนเลยนะครับเสร็จแล้วค่อยเอาเนยมาทาครับพอทาทั่วอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาหยิบแซนด์วิชที่เราทำไว้นะครับนำมาจุ่มนมอย่างนี้นะครับ วางบนเตาได้เลยครับ ชิ้นอื่นๆเราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับเราจะค่อยๆแง้มดูนะครับถ้าเกิดมาเริ่มเปลี่ยนสีเดี๋ยวเราค่อยพลิกกลับด้านครับอย่างตัวนี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับพลิกกลับด้านได้เลยครับ พออีกด้านเริ่มเปลี่ยนสีเราก็จะพลิกมาเป็นแนวตั้งนะครับ แต่แนวตั้งนี้ไม่ต้องทำนานมากนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำมาผึ่งไว้บนตะแกรงเลยนะครับ ทำไส้ที่เหลือกันเลยนะครับ พอแซนด์วิชของเราเย็นตัวลงแล้วเราก็มาเตรียมใส่ถุงกันได้เลยครับซึ่งวันนี้ผมแนะนำถุงทั้ง2แบบเลยนะครับถุงแบบแรกก็จะเป็นถุงแก้วแบบยาวแนวตั้งนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีกาวในตัวนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นถุงแก้วแบบมีกาวในตัวนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแนวนอนนะครับกาวจะอยู่ด้านหลังอย่างนี้ครับแล้วแต่ว่าจะสะดวกเลือกแบบไหนนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมจะจัดใส่กล่องยาวๆรวมกับสลัดหรือคอนทูน่าเพื่อจัดกล่องเป็นเซตอาหารเช้าแบบนี้ก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันก่อนเลยครับต้นทุนแซนด์วิชย่างไส้ปูอัดนะครับต้นทุนก็จะอยู่ที่ชิ้นละ4บาท70 สตางค์ครับ
ถ้าเกิดว่าคิดค่าซองพลาสติกค่าแรงค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยก็อาจจะตีว่าประมาณชิ้นละ5บาทนะคะ ซึ่งเขาก็ขายกันอยู่ที่ชิ้นละ10บาทเนาะบางไส้เนี่ยเขาก็อาจจะขายชิ้นละ15นะคะ
แซนด์วิชย่างไส้แฮมนะครับต้นทุนก็จะอยู่ที่ชิ้นละ5บาท69 สตางค์ครับ
โอ้ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อย่างเงี้ยแสดงว่าจะต้องขายชิ้นละ15บาทมากกว่าที่จะขาย10บาทนะคะ คือต้นทุนแต่ละไส้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องขายคือขายเริ่มต้นที่10บาท แต่บางไส้ถ้าเกิดว่าต้นทุนแพงเราก็สามารถขาย15บาทได้ค่ะ
ต้นทุนแซนด์วิชย่างไส้ผักโขมชีสนะครับต้นทุนก็จะอยู่ที่ชิ้นละ6บาท10 สตางค์ครับ
อันนี้ชัดเจนว่าควรจะขายแบบเกิน10บาทแน่นอนนะคะ คือเคยเห็นบางเจ้าอ่ะเขาจะขายเป็นคู่นะคะ คู่ละ 25 บาทนะคะ ก็นี่แหละเหมาะกับไส้ที่แพงนิดนึงนะคะสำหรับไส้ที่ราคาไม่แพงนะ อย่างเช่นเป็นพวกไส้แยมไส้หวานต่างๆนะคะ ก็สามารถขายไส้ละ 10 บาทได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนให้ครบทุกไส้เลยนะ ทั้ง 25 ไส้เนี่ยก็สอบถามไปที่แฟนเพจของเชฟแว่นได้นะคะกำลังจะมีคอร์สสอนทำแซนด์วิชย่างด้วยละค่ะ
เคล็ดลับสำหรับสูตรนี้นะครับ เราจะผสม QP FS Bakery Mayonnaise ลงไปในไส้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัว QP ซองสีฟ้าเนี่ยจะมีรสชาติเค็ม มันเปรี้ยวเล็กน้อย เพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มให้วุ่นวาย ประหยัดเวลาและประหยัดแรงงานในการเตรียมขนมด้วยครับ เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา และการใช้มายองเนส QP ถุงสีฟ้า จะทำให้แซนด์วิชอร่อยเท่ากันทุกชิ้น รสชาติไม่เปลี่ยน ไม่ต้องกลัวว่ามือจะไม่นิ่ง รสชาติไม่นิ่ง คือถ้าตีครีมแซนด์วิชเอง บางวันอาจจะอร่อย บางวันอาจจะไม่อร่อย ก็ต้องคอยลุ้นนะครับ แล้วเรามาชิมกันเลยนะครับ อันนี้เลยไส้ผักโขมชีสครับ
ของโปรดตากล้อง
หอม
ตากล้องกินด้วยค่ะ
รอมาเลย
ไม่เอากินด้วยไส้ล้นๆเลย คือเคยกินแซนด์วิชไส้ผักโขมของคนอื่นแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีความหวานๆอะแต่อันเนี้ยคือมันมีความเค็มๆมันๆนะคะ แล้วก็กลมกล่อมมากเลยนะ มีหวานแล้วก็เปรี้ยวติดปลายลิ้นนิดนึงนะคะกำลังดีเลยล่ะค่ะ
นั่นก็เพราะว่ามายองเนสของ QP นะครับก็จะให้รสชาติที่เค็มๆมันๆกลมกล่อมกำลังดี แล้วก็มีความเปรี้ยวติดปลายลิ้นนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ
เนาะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราอาจจะต้องปรุงอะไรเพิ่มหลายอย่างนะคะ แต่อันนี้คืออยู่หมัดเลยนะ แค่มายองเนสของ QP ซองเดียวเท่านั้นอร่อยเท่ากันทุกชิ้นแน่นอน ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำออกมาไม่อร่อยนะคะ เพราะว่ามีตัวช่วยที่ดีอย่างมายองเนสของ QP นั่นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำอิตาเลียนโซดา คอร์สลอดช่องสายรุ้ง และคอร์สที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง 10 ชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นั่นเองค่ะ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วกลับมาบอกกันทุกคนเลยนะว่าขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าชมว่าอร่อยทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ